คือจุดที่พี่คิดว่าพี่เริ่มสนใจผู้หญิงคนนี้คือหมายว่าสนใจเรื่องแนวคิดเรื่องตัวตนเขาก็ตอนที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยพี่เห็นแบบเขาหลุดคือจะเรียกว่าเขาหลุดก็ได้เขาก็เหมือนคือถ้าแบบเราถอยออกมาจากเขาที่แบบไม่ได้เป็นนายกเขาก็เหมือนเป็นผู้หญิงวัยๆซึ่งแก่กว่าพี่
ค่ะ
4-5 ปีเนี่ยพี่ก็เหมือนแบบเฮ้ยเราหมายถึงว่าเรามองตัวเราเองเนี่ยเราก็ยังแบบเราก็ยังอยากไปเที่ยวอยากไปเมาส์อยากอะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเขามาเป็นนายกแล้วแต่เขาก็ต้องสละทุกอย่างโอเคแน่นอนว่าเขามีเป้าหมายหนึ่งเขาที่เขามาเป็นนายกไม่ว่าจะคุยกับคุณทักษิณพี่ชายเขายังไงก็ตามเขาก็มาเป็นนายกแล้วแต่ว่าเขาก็จะมีความเป็นตัวตนยังมีความเป็นผู้หญิงยังมีพี่ดูว่าเขาเปิ่นๆด้วยซ้ำดูเขาชอบหลุดๆเวลาเขาอยู่นิ่งๆไม่ได้อยู่หน้ากล้องไม่ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าตัวตนแค่เราอยากเห็นว่าตัวตนเป็นไงตอนนั้นพี่ก็ใช้โอกาสในการที่แบบแอบคุยอะไรมั่งซึ่งพี่วันนั้นน่ะพี่เป็นคนที่แบบว่าล้ำเส้นนักข่าวคือเราไม่ได้อยู่นักข่าวสายทำเนียบเราก็ไม่รู้ประเพณีว่าเวลาไปทำข่าวต่างประเทศกับนายกเนี่ยจะต้องคุณต้องอยู่ในกรอบคือห้ามไปใกล้นายกห้ามแบบถามนอกเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งพี่ทำหมดคือพี่เข้าหาตัวนายกหมดแล้วมีอะไรก็ชวนคุยชวนถามไปใช่ไหมคือพี่ว่านายกเนี่ยเขาก็คงเกรงใจด้วยเห็นว่าพี่เป็นนักข่าวอาวุโส
โกะ อือฮึ
ก็เลยเกรงใจเพราะว่าตอนขึ้นบนเครื่องเนี่ยปกตินักข่าวสายทำเนียบบอกว่าจะไม่มีนายกเนี่ยจะไม่เคยเดินมาคุยกับผู้สื่อข่าวเลยแต่พอดีอาจจะเห็นว่าพี่มาก็อาจจะแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรก็เดินมาคุยที่กับพวกนักข่าวก็เลยได้คุยได้อะไรกันหลายหลายเรื่องอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่คิดว่า ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจแต่ว่าพอดีว่าจังหวะเนี่ยเขามาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมพอดีแล้วพี่ก็ดูเรื่องทหารพี่ก็เลยมองว่าทำไมจะต้องมาเกิดเหตุเรื่องนี้แล้วพี่มองว่าส่วนใหญ่มันเป็นผลมาจากกรณีคลิปถั่งเช่าด้วยมันยาวลงมาเพราะฉะนั้นเล่มนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นจากที่จุดของคลิปถั่งเช่าด้วยซึ่งเป็นรับลวงพรางเล่มก่อนหน้านี้ด้วยว่ามันเป็นภาคต่อมาด้วยนะคะ
อืมอืม อ่า ค่ะ ค่ะ ต่อเนื่องกันเลย